สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกคนครับ นี้ผมจะมาทำเหยื่อปลากดเหยื่อตกปลากดนะครับ เพราะว่า เหยื่อตกเรามันหมดแล้วครับ สูตรนี้นี่ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เห็นไหมครับ คลิปก่อนผมทำจนเกือบเต็มไหหมดแล้วครับ หมดสต็อกเลยนะครับนี่ กินดีมากครับ อีกอย่างผมก็ให้หลายๆคนไปลองดูแล้วครับ อยู่ที่แถวบ้านนี่นะครับ เขาบอก ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ากินดีครับ คุ้มครับ สูตร นี้จะเป็นสูตรโบราณนะครับแต่ว่าผมมาประยุกต์ มาเป็นเหยื่อตก ครับสูตรที่แท้จริงมันเป็น สูตรใส่เบ็ดโฟมครับใส่เบ็ดลาวสูตรที่แท้จริงของมัน แต่ว่าผมเอามาประยุกต์เป็น เหยื่อตกปลากด ถือว่า กินดีครับสูตรนี้ผมเอาไปลองกับสูตรดังๆเขาแล้วครับ ผมซื้อสูตรดังๆเข้ามาแล้วก็เอาสูตรผมนี่ไปตกใกล้ๆกัน ไม่แพ้ครับ ดีไม่ดีสูตรนี้กินดีกว่าอีกครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อ เหยื่อดังๆเขานะครับ เขาจะว่าผม สูตรนี้แหละครับผมจะทำให้ดูไปครับ ไปดูกัน สูตรเทพของเรา สูตรเหยื่อตกปลากดสูตรที่3นี่แหละครับท่านผู้ชมนานาเพื่อนๆสูตรนี้ ไส้หมูนะครับ นี่มันโล70ผมไม่ได้ซื้อเองหรอกครับ มีน้านาข้างๆบ้านเขาซื้อมาให้ เพราะว่าเขาเอาเหยื่อไปลองตก เขาติดใจครับผมว่าเหยื่อผมหมด มันก็หมดจริงๆแล้วครับ เขาบอกอ่ะซื้อให้เอาไปหมักเลย ของทุกอย่างเขาซื้อมาให้ครับ ให้ผมหมัก แต่ว่าหมักก็ตกด้วยกันนะครับ ผมก็จะแบ่งให้สักครึ่งนึงผมเอาไว้ครึ่งนึง นี่ครับ เพราะว่า มาเข้าไปลองแล้วครับเขาว่า กินดีครับเขาติดใจ สูตรนี้ผมบอกให้ไปหมักเอง นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อมาให้หมักซื้อมาให้หมักครับ ผมก็เลย ก็ได้พอดีเหยื่อผมหมดพอดีแต่ว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ออกไปตกเพราะเหยื่อก็หมดไข่วัวก็หายากครับ ว่าทุกวันนี้วัวเขาเป็นโรค เขาไม่ค่อยกินกันไข่ก็หายากนิดนึง ทำไมผมไม่ได้ออกคลิปไปตกปลาไข่ผมหมดแล้วก็เหยื่อก็หมด ว่า นี่ผมก็จะทำประมาณอีก 4-5 วันก็ นำไปตกได้แล้วครับ เดี๋ยวผมขอหั่นไส้หมูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมก็ได้หั่นเสร็จแล้วครับ ไส้หมู1 กิโลนะครับ ไส้หมู1 กิโลแล้วก็ถ้าทำเสร็จ มันจะได้อยู่ประมาณ9 ถึง 10 กระปุก กระปุกนี้นะครับ ให้ดูสลากนี่กระปุกนี้9 ถึง 10 กระปุก ถ้าไปซื้อก็กระปุกละ100หรือ80 บาท ก็ตกอยู่ประมาณ700-800เกือบถึงพัน แต่ว่าเรามาทำเองก็ เฉลี่ยก็ประมาณ150 บาท ไม่เสียเวลา ผมก็คำนวณให้ดูแล้วนะครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ว่า สูตรดังๆผมแข่งมาแล้วครับ ผมไม่กลัวครับสูตรนี้ใครจะทำ ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับใครจะทำขายก็ทำครับ ทำแล้วก็แบ่งขายเอาทุนคืนก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมตกดูแล้วกระปุกหนึ่งผมก็ ถ้าตกหมดนี่กระปุกหนึ่ง มันจะได้ปลา ปรากฏถ้าตัวเล็กๆก็ประมาณ6 ถึง 7 กิโล ผมตกแต่ละครั้งหมดทุกวันนะครับกระปุกนี้ แทบจะไม่เหลือเหยื่อให้ ว่ามันเป็นหน้าเขื่อน ไม่ต้องเอาโครงไก่หรือเอาเลือดไปอ่อยครับ ไม่จำเป็น ขอแค่มีตัวปรากฏ มันแน่ครับ ตรงไหนคนตกเยอะๆนี้ เดินเข้าไปหาเลยครับ ตกใกล้ๆเลย ไม่ได้หมูนะครับ เดี๋ยวผมไปดูขั้นตอนกันต่อไป นี่ครับ เราก็นำปลา มาปิ้งครับ ท่านผู้ชม ไม่ต้องให้มันสุกนะครับ เอาแค่ เป็นน้ำตกนะครับ นี่ สูตรนี้กินดีครับ น้าไม่ต้องไปหาปลาแบบผมนะครับปลาอะไรก็ได้ครับ อันนี้บ้านผมเรียก ปลาแค่ครับปลาจระเข้ มันจะมีแต่ แม่น้ำโขงครับผมไปตกมาวันนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมไปตกมา นี่มันเป็นปลาแม่น้ำโขง ปลาแม่น้ำมูล ส่วนน้อยครับจะพบเจอ ปลาผมได้มา2 ตัว เอาไส้เดือนไปตกครับ ปลาชนิดนี้ แต่ไม่ใช่เหยื่อหมักนะครับ นี่ครับ เอาแค่ประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันสุกเกินไป เอาแค่เป็นน้ำตกน้ำตกพอ แต่ว่าส่วนปลานี่หาได้ทั่วไปครับปลาขาวๆนี่ ปลาอะไรก็ได้ครับเอามาทำ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็ไก่เสร็จแล้วครับ เอาออกครับ ก็เอาหน้าตาประมาณนี้ครับ เอาแค่เป็นน้ำตกนะครับนี่ พอแค่นี้พอครับ เดี๋ยวเรารอตัวใหญ่ก่อนครับ ตัวใหญ่เราอีกนิดนึง พอครับ ก็จะได้ประมาณนี้เอาแค่น้ำตกพอ นี่ครับ ครับเราไปผสมต่อไป ไปดูขั้นตอนต่อไป นี่ครับเราก็ นำมาเนื้อปลาออกนะครับเอามาบี้ให้มัน ละเอียดนิดนึงนะครับ ไข่ครับ ไข่นี่ผมแนะนำให้ใส่ประมาณสัก 7-8 ฟอง ถ้าเป็นไข่เป็ดยิ่งดีครับแต่ว่าผมไม่มีไข่เป็ด ผมจะเอาไข่ไก่ลงไปแทน เพราะว่าไข่เป็ด หายากหน่อยครับ ไข่ไก่ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นไข่เป็ดก็จะกินดีกว่านี้นะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าผมหาง่ายดีไข่ไก่ อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตีไข่ลงไปครับ ผมก็ได้นำไข่ลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ไข่เยอะๆมันก็จะดีนะครับ แต่ว่าอย่าให้เกิน15 ฟองพอ ตอนนี้ผมยังไม่มีไข่ไข่ผมยังไม่เยอะ ผมเลยใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเติมเข้าทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรครับไข่เติมเข้าไปทีหลัง แต่ว่าถ้าใครพอใจไม่ต้องพอใจแค่ ใส่แค่ 5-6 ฟองก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าผมมีผมก็เติมเข้าทีหลังไข่ ไม่จำเป็นต้องใส่พร้อมกันก็ได้ครับไข่ เอาแค่มาผสมกับเนื้อปลาก็พอ นี่ครับมี3อย่างใช่ไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ หนึ่งอย่างผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ อีกหนึ่งอย่าง มะพร้าวขูด ขูดเองครับผมขูดเอง ผมไม่ได้ซื้อมะพร้าวผม พอมีครับอยู่หลังบ้าน ลูกหนึ่งพอนะครับ ไม่ต้องมาเยอะลูกหนึ่ง รับประกันครับสูตรนี้ ถ้าทำแล้วไม่กิน คอมเมนต์มาด่าผมเลยครับ แต่ว่าถ้าตกที่มีตัวนะครับแต่ว่าถ้าตก ตรงที่ไม่มีตัวมันก็ไม่กินครับ ไม่ต้องไปอ่อยครับไม่ต้องเอาเลือดเอาโครงไข่ไปลงครับ ตรงไหนคนตกเยอะๆไปเลยครับ รับรองครับเขาถามแน่นอนเอาเหยื่อมาจากไหน ผมก็แบ่งขายไปนิดหน่อยครับเอามาต่อ เอาทุนคืนครับ กระปุกละ ไม่บอกดีกว่าครับ ทำไมของผมมันถึงหมดเร็วผมขายไปด้วยครับ <laughs> เพราะว่าต้นทุนของผมก็ ประมาณ100 กว่าบาทแล้วครับไส้หมูก็โล70ไข่อีก 7-8 ฟอง ก็5 ฟอง20 4 ฟอง20ตกก็110 บาทแต่ว่า มะพร้าวผมหาเอาเอง ถ้าสีก็ไม่รู้ครับเท่าไหร่ปลาก็หาเอาเอง ประมาณนี้ครับ ครับไปดูขั้นตอนการผสมครับแต่ว่า ปลาเรานี่พอครับ เหลือแต่ผสมเข้ากันพอครับ ครับไปดูขั้นตอนต่อไป นี่ครับเราก็เตรียมพร้อมเสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับ ผมจะมาไล่เรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่หนึ่ง ไส้หมู1 กิโลครับนี่1 กิโล แล้วก็ปลากับไข่ที่เราตีลงไป แล้วก็มะพร้าวขูด1 ลูก นี่ครับ แล้วก็ไห เดิมเรา ผมจะนำ ไส้หมูลงไปก่อน ลงไปนะครับ อย่างที่ผมบอกครับไข่ก็ประมาณ8 ฟอง แต่ว่าอย่าให้เกิน15 ฟองครับ มันเปลือง 7-8 ฟองพอนะครับ แต่ว่าไส้หมูนี่ใครจะสับก็สับให้ละเอียดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมไม่สับ ว่า ของผมยังไม่ครบเพราะว่าถ้าจะทำเหยื่อถ้าจะทำไปตกเลยมันก็ ไข่วัวยังไม่มีครับ หายากจริงครับช่วงนี้ไข่วัว นี่ครับ นี่คือไส้หมู1 กิโลของเรา นี่ออกมาประมาณนี้ ให้เรานำปลา กับไข่ที่เราตีเทลงไปเลยครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ ยังครับยัง เราลงไปแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันนะครับ แค่พอประมาณพอ เพราะว่าเราจะ ทิ้งไว้อีกประมาณ 4-5 วันอยู่แล้ว เดี๋ยวไส้หมูมันก็เปื่อย แล้วก็มะพร้าว น้ำมะพร้าวลงไป ลงหมดเลยนะครับ ต้องคั้นเอาน้ำเอาลงไปเลย ไม่ต้องสนใจว่าไหจะเต็มหรือไม่เต็มนะครับ ลงไปเลย นี่ครับ 1 กิโลก็ได้ประมาณนี้ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากครับ เป็นสูตรโบราณ สูตรนี้เขาเมื่อก่อนเขาไปใส่เบ็ดลาว เบ็ดโฟม ใส่ลอบครับ ภาษาไทยเรียกอะไรผมไม่รู้นะครับ ลอบ แต่ว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะครับ ลอบนี่มันคืออะไร ลอบเอาไปห่อผ้า แต่ว่า สูตรนั้นก็เอาไส้หมูดิบนะครับ แต่ว่า ไส้หมูดิบมันจะไม่เปื่อย เอาไปห่อผ้าเขียวๆอ่ะ หรือเสื้อผ้า ไม่ใส่ลอบแล้วก็ทิ้งไว้ เหมือนลอบ ถ้าใครมีลอบดักกุ้งก็ยิ่งดีครับ โอเคเลย นี่ครับ เต็มไหครับ ก็ผสมเข้ากันครับ ครับ ผสมเข้ากัน เดี๋ยวผมขอผสมแป๊บนึงครับ นี่ครับ มันก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้วครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ เดี๋ยว แม่บ้าน จะด่าเอาครับ เราทำเราต้องทำความสะอาดเอง นี่ครับ ที่เหลือก็ ถ้ารอให้มันเป็นแล้วก็หานุ่นมาเตรียมไข่ ตักขึ้นมาประมาณ ช้อนนี้ประมาณสัก4 ช้อน แล้วก็ไข่อีก4 ช้อน แล้วก็นุ่นตามชอบครับ ผสมเข้าไป มันจะกลายเป็นมันจะได้อยู่กับกระปุกนี้กระปุกหนึ่ง นี่ครับ ตกครับคราวนี้ ยังไงครับ นานักตกปลาทุกคนชอบไหมครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ อย่าให้หนอนลงเด็ดขาด คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ พบกับผมสีครับ ลูกของสองสี สวัสดีครับ